วันนี้ วันที่สิบห้านะครับฮานอยสามนอยของอาจารย์มีสามชุดนะครับ แน่นอนครับเข้าหมดทุกชุดนะครับเข้าหมดทุกชุดไม่ว่าจะเป็นชุดสองแปด สองกับแปดต้องเข้าหนึ่งตัวแล้วก็สามชุดสามกับสี่ต้องเข้าอย่างน้อยหนึ่งตัวชุดห้ากับหนึ่งต้องเข้าอย่างน้อยหนึ่งตัววันนี้อาจารย์ให้ชุดห้าหนึ่งเข้า VIP นะครับอาจารย์ฟันเลยนะครับห้าหนึ่งเข้า VIP แต่ชุดสองแปดเนี่ยอาจารย์ให้รวมๆนะครับชุดสองแปด สองแปดอาจารย์ว่ามาแน่ครับสองหนึ่ง สองสาม แล้วก็แปดหนึ่งแปดสามนะครับ ให้ตัวเจาะนะครับแทงได้เลยนะครับรูดหรือฟันนะครับวันนี้สองกับแปดนะครับฮานอยสองกับแปดมาล้านล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีหลุดนะครับอาจารย์ให้สองตัวอย่างนี้ไม่มีหลุดนะครับอาจารย์ให้สองหนึ่ง สองหนึ่งสองสามแปดหนึ่งแปดสามนะครับสองหนึ่งสองสามแปดหนึ่งแปดสามนะครับ ตามได้เลยนะครับสามฮานอยวันนี้แต่สำหรับหนึ่งกับห้าอาจารย์ให้ไป VIP นะครับอาจารย์มั่นใจว่าต้องมา VIP หนึ่งกับห้าโอเคนะครับ YouTube